Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Meditate, mindset, meditate. Alive and have better days. Here I should celebrate being
คนเรามันต้องพักบ้างเหมือนกันนะ คนเรามันต้องมีเวลาให้ตัวเองบ้าง มีเวลาให้ได้เติมพลังให้ตัวเอง วันที่เราคิดว่าเราเหนื่อย มันไม่ใช่วันที่คนอื่นจะสัมผัสได้เสมอนะ แต่เรารู้ตัวอยู่แล้ว แล้วมันไม่ผิดที่เหนื่อยบ้าง ขอพักบ้าง ขอนั่งหายใจลึกๆสักแป๊บหนึ่ง หรือว่าหาอะไรที่มันแบบเติมพลังใจให้เราอะเก็บไว้สักวันหนึ่งให้ให้เราได้เติมใจเรา ให้มีพลังในการที่จะกลับไปทำในสิ่งที่เป็นหน้าที่หรือว่าเป็นความรักอีกอย่างหนึ่งของเราก็ได้
ต้องขอบคุณแง่คิดดีๆของพี่ผู้ชายท่านนี้ไว้ด้วย ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี ที่จะได้อยู่กับครอบครัวญาติพี่น้อง ในช่วงเทศกาลก็จะมีวันหยุดยาวหลายวันเลย สำหรับใครที่มีครอบครัวมีบุตรที่เป็นเด็ก แล้วกำลังจะก้าวสู่วัยรุ่น และกำลังจะก้าวขึ้นสู่วัยผู้ใหญ่ ในช่วงเวลาเนี้ยผมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดอีกช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้ หากโตไปกว่านี้แล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสหรือหาเวลาที่จะทำกิจกรรมร่วมกันได้ยากมากขึ้นสำหรับลูกก็จะห่างจากพ่อแม่ออกไป กลับกลายเป็นเพื่อนที่จะเข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น มันก็พูดยากแต่สัมผัสได้ ยังไงก็คิดว่ามีอีกหลายครอบครัวที่ลูกกำลังจะโตแล้วก็กำลังจะเป็นวัยรุ่น ก็คงจะมี
Late at night,
ความ รู้สึกที่ไม่ต่างกัน
not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
เนี่ยตำราเรียนอ่าสมัยในนี้ด้วยนะครับ สมัยผมเรียนก็อยู่ในนี้ เออ มารีมาได้ใช่ไหมฮะเออ ใช่ไหมที่หนูเรียนใช่ไหม
อันนี้เราทัน
ทันใช่ไหม
ดิวไม่ทันดิวไม่ทัน
นานานะ ดิวรู้จักไหม
รุ่นนี้เรา รุ่นนี้แม่
ดิวเรียนเหรอ มานีอ่ะ เคยฟัง
รุ่นนี้ไม่มีแล้วมานีมานะเนี่ย
รุ่นนี้เราเรียนรุ่นนี้เราเรียน
รุ่นเราเรียน เดินดูทางโน้นนะทางโน้นมีอีก
แต่ลูก แต่ลูกมันรุ่นใบบกใบบัวแล้ว
สมัยโรงเรียนเนี่ยมีมีวิชาจดหมายด้วยนะมีวิชาเรียงความมีวิชาย่อความซึ่งสมัยยุคหลังๆเนี่ยจะไม่มีเนาะ
ย่อความ
แล้วมันจะเป็นสมุดที่
ย่อความเรียงความ
ชิ
สมุดใหญ่ๆที่
แล้วเดี๋ยวไปดูทางโน้นมีกระดานชนวนอยู่ด้านโน้นนะฮะกระดานที่ใช้ เขียนแทนสมุดนะครับ
เฮ้ย อันนี้คือยังไงอ่ะ เออ ใช่ไหมมันเปิดแล้วมันแบบ
วิ่งเหรอ
ใช่มันวิ่ง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ มันภาพเหมือนกันบ้างลองเปิดอีกหน้าดิ
เห็นปะ
ใน
เฮ้ยไม่
ภาพ
ไม่ไม่
เหมือนเว้ย
เคลื่อนไหว
เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เห็นไหม
เนี่ย
ไม่เหมือน
เป็นภาพ
อันนี้พอเคลื่อนภาพจะเคลื่อนไหวอะหนูหนูเปิดเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยหลายๆหน้ามันก็จะเคลื่อนไหวตามอะครับ
อืม เออ
มีสองเล่มครับ
เออ นี่นี่อันนี้เล่มด้วย
มีสองเล่มอ่าเขาเรียกสวิงสวิงก็คือจะแกว่ง
Star Wars Star Wars
มันมันเป็นอะไรเป็น
อันนี้อันนี้เป็นหนังสือสวยงามนะครับผมเอามาให้ดูว่าหนังสือที่สวยๆนั้นมันเป็นยังไง
อันนี้เหรอ
แต่เป็นหนังสือของฝรั่งเห็นไหมฮะสวยไหมฮะ
ดิวทำได้ไง
นี่ให้ชมว่าหนังสือสวยงามมันเป็นแบบนี้
สวิง
เปิดดิ แล้วทำไมเปิดแล้วมันถึงไม่เป็น
สวัสดีครับ
ทำไมเปิดแล้วถึงไม่เป็น
ใช่ครับ
นี่มันการ์ตูนนะเนี่ย
ฮะ
Star
Star Wars ไงเป็นหนัง
เปิด เปิดเก้าโมงเช้าปิดสองทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็
โอ้ย
หยุดวันจันทร์แต่
อันนี้
มีมีเครื่องบินด้วย
ว่าวันจันทร์นี้ไม่ได้หยุดครับเพราะ
นานา
ฮะ
ว่าเป็นสงกรานต์
ที่ใส่ยาปะ
น่าจะใช่อยู่นะ
ยาจีนอะ
ลองชักออกมาดิมีอะไรในนั้น
หนังสือพจนานุกรม ของหนังสือ
สมุดที่แม่ได้แจกเนี่ย
หืม
สมุดเนี่ย รุ่นเราเขาจะแจกเล่มนี้
ไหน
แจกสมัยก่อนเล่มใหญ่ อ๋อมันเกี่ยวหูอยู่
หืม
เออมันบินได้แต่มันไม่
ไม่แน่ใจว่าเครื่องอะไร
แต่แต่
เฮ้ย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 
เครื่องเล่นซีดีป่ะ
ใช่เหรอ
เครื่องเล่น
ฮะ
แล้วอะครับ
เล่นแบบแบบสมัยแบบ
เครื่องเล่นเพลง
ฮะ
ว่า
เครื่องเล่นเพลงเหรอ
เครื่องเล่นแผ่นป่ะ
เชิญเลยนะครับ
เดินได้ไหม
เดินได้
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
หืม เข้าไหมล่ะ
อันนี้ใส่เท่าเหรอ
หืม นี่ นี่นี่น่าจะทำเลียนแบบ
อันนี้เครื่องอะไรบ้องกัญชา
น่าจะใช่ บ้องสมัยเก่า
นี่บ้องกัญชา
Life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
พี่ มีมีมีกล้องด้วย กล้องดูได้เปล่า
ได้รื้อบ้าน
รื้อบ้านนานค่ะ
เออเอาพื้นขึ้นมาทำเป็นชานอีก
บ้านที่ไม่
รื้อไปครึ่งแล้ว
จะดูอย่างนั้นได้เหรอ เห็นด้วย เออไหนเขาทำ
มองเห็นไม่ใหญ่ไหมล่ะ ไอ้ลองหันหันไปดูไม่ใหญ่ดิ
ทำไมตามันเป็นแบบนั้น
ไม่รู้ดิ
เห็นป่ะ
เหมือนตา
เห็นหน่อยป่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ว่า
ต้นไม้ ต้นไม้ เขาของเขาใช้ทำ
อันนี้สำหรับทหารไง
คือมันจะมองเห็นข้างมันจะออกข้างบนนี้ มองข้างล่างแต่ออกข้างบน
Way back a year ago.
เนี่ย ของมันไม่ใหญ่อะทำอย่างเงี้ย
บ่อกระจับนั่นเหรอ
เออ
ทำลงบ่อกระจับ
มีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะมันจะสวย
เรือน่าจะพายได้นะเรือรั่วซะแล้ว
พายมีแค่เป็ด มีแค่พื้นที่หน่อยเดียว
เป็ดปะล่ะ
ตัวบนอ่ะห่านปะคอยาวอ่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
ตรงจุดนี้เป็นลาน อิสรภาพหนึ่งศูนย์เก้า ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ พุทธอุทยานหลวงปู่ทวด มีระยะห่างโดยประมาณเนี่ย ห้ากิโล เป็นการ ข้ามจังหวัดจากจังหวัดอยุธยาไป อ่างทอง น่าจะเป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัด เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ เขาก่อสร้างเป็นอนุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อในอดีต มีสามอริยบท อริยบทแรกคือ ทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดิน ด้วยสุวรรณพิงคาร อริยบทที่สองคือ ทรงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสโตง และอริยบทที่สามคือ ทรงพระแสงของง้าว ทำยุทธหัตถี มีความสูงของอนุสาวรีย์เนี่ย สิบห้าจุดสี่ เมตร สอบถามคนที่ดูแลก็บอกว่าทำจาก โลหะสำริด บริเวณลานแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณสักสองร้อยไร่ ก็เลยถามต่อว่าทำไม ต้องเป็นลานอิสรภาพหนึ่งศูนย์เก้า คนที่ดูแลบอกว่า จะมี การทำอนุสาวรีย์ที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้า เมตร ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยกำลังดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งเขาบอกว่า ถ้าสร้างเสร็จเนี่ยจะเป็น อนุสาวรีย์ โลหะสำริด ที่สูงที่สุดในประเทศไทย นอกจากอนุสาวรีย์แล้วก็ยังมีศิลปะ ที่ทำจาก โลหะสำริดอีกเยอะเลย แต่พอดีวันนี้ หมดเวลาสักก่อน ยังมีภารกิจอื่นที่ต้องไปต่อ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.